อันนี้มาถึงข้อ 5 นะคะ ถามว่าสารในข้อใดเป็นไปตามกฎออกเตตและเป็นโมเลกุลไม่มีขั้วกอไก่คาร์บอนไดออกไซด์ข้อขอไข่ ซัลเฟอร์ ไตรออกไซด์ข้อคอควายโบรอนไตรไฮไดรด์ข้ององูไดไนโตรเจนออกไซด์แล้วก็มี 1 2 3 4 ให้เราเลือก เพราะฉะนั้นเรามาดู choice ทีละตัวนะคะ choice แรกคือคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์ มันจะสามารถเขียนได้ยังไง เขียนอย่างนี้ เขียนตรงนี้แล้วกันคาร์บอนไดออกไซด์ก็คือ C พันธะคู่กับ O ใช่ไหมคะ แล้วมันก็เหลือ O อีกตัวหนึ่งมาพันธะคู่กับ C เพราะว่า C เนี่ยมีได้ทั้งหมด 4 แขน เพราะฉะนั้น C ตัวนี้มี อิเล็กตรอนกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 เพราะฉะนั้น C ครบออกเตตเปล่า กอไก่ก็จะได้ว่า ครบ 8 แล้วอันนี้เป็น โครงสร้างแบบไหน เป็นเส้นตรงใช่ปะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีขั้วเนอะเพราะขั้วก็ อันนี้มันขั้วมันก็จะพุ่งไปทาง O ใช่ปะก็พุ่งไปทางนี้ พุ่งไปทางนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะ ไม่มีขั้ว กอไก่ได้แล้วนะ ข้อขอค่ะ ข้อ 2 อันนี้เป็น SO3 เราก็ต้องให้ S เป็นอะตอมกลางใช่ไหมคะ ตรงนี้แล้วกัน ก็ทำพันธะคู่กับ O เสร็จปุ๊บ S มีได้2แขนก็ครบแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลย coordinate ให้ O coordinate ให้ O ก็คือให้ไปฟรีๆ2ตัว 2 ตัวอย่างนี้ใช่ปะ เพราะฉะนั้น S จะมีอิเล็กตรอนเท่าไหร่ อันนี้ก็มี อันนี้คือ ของมันเองใช่ปะใน เขาเรียกว่าอะไรนะ ใน valence อิเล็กตรอนของมันอยู่แล้ว ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็แสดงว่าอันนี้ก็ ครบ 8 อันนี้เป็น เดี๋ยวอันนี้เขียนก่อนนะคะว่าอันนี้เป็นเส้นตรงเนาะ อันนี้มันก็ไปทางนี้ ขั้วไปทางนี้ขั้วไปทาง O หักล้างกันหมด อันนี้มันคือ สามเหลี่ยม แบนราบใช่ปะ สามเหลี่ยมแบนราบเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ไม่มีขั้วอีกเหมือนกัน มาดูข้อคอควายบ้าง ข้อคอควายเป็น BH3 แล้วก็จัด B ไว้ตรงกลาง ต่อกับ H เพราะไฮโดรเจนได้แค่แขนเดียว ปรากฏว่ามีโบรอนมีกี่ มีอิเล็กตรอนเท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 มี 6 ก็แสดงว่าโบรอนไม่ครบ 8 แล้ว มีขั้วไหมคะ เป็น อย่างเงี้ย เป็นสามเหลี่ยมแบนราบใช่ปะ สามเหลี่ยมแบนราบก็ไม่มีขั้ว ต่อไป N2O N2O เขียนได้ยังไงเป็น N ตรงกลางใช่ไหมคะ แล้วก็ ทำพันธะ3กับ N อีกตัวหนึ่ง แล้ว N มันมี valence เยอะเท่าไหร่ 5 อันนี้ก็ใช้ไป 1 2 3 ใช่ไหมเหลืออีก 2 ตัว มันก็ coordinate ให้ O เพราะฉะนั้น มันก็จะมีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 ก็ครบ 8 แล้วอันนี้เป็นขั้วไปทางไหน ไปทางนี้เนาะ เป็นเส้นตรง แต่ขั้วไปทาง O เพราะมันไม่สมมาตร เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ มีขั้ว เพราะฉะนั้นเขาถามว่าเป็นไปตามกฎออกเตตไม่มีขั้วก็ครบ8ไม่มีขั้วก็คือข้อกอไก่กับขอไข่ เพราะฉะนั้นข้อนี้สิ่งที่น้องๆจะต้องรู้นะคะ ก็คือเราจะสามารถเขียน โครงสร้างของ สูตรโมเลกุลแต่ละสูตรได้ยังไง แล้วพอเขียนออกมาแล้วเนี่ยดูยังไงว่ามีขั้วไม่มีขั้ว ถ้ามันสมมาตรกันเนี่ยก็หักล้างไป แต่อันนี้ก็จะมีขั้วใช่ปะการเขียนก็ดูอะตอมกลาง เขียนแขนของตัวข้างๆให้ครบ เสร็จปุ๊บดูว่า coordinate ได้ไหม ถ้าแขนเกินอะไรอย่างนี้ แล้วก็นับดู นะคะ ก็จะได้ข้อ1ออกมา โอเคนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเราจะต้องเขียนแต่ละข้อออกมาให้ถูกว่า CO2 เป็นยังไง SO3 เป็นยังไง อันนี้เป็นยังไง อันนี้เป็นยังไง แล้วก็ดูขั้วให้เรียบร้อย ก็จะได้คำตอบเป็นข้อ1นะคะ